รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การเดินทางมักพาเราไปพบเรื่องที่น่าจดจำเสมอ แต่ละสถานที่มันก็มีเสน่ห์ มีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป แต่หากวันไหนคุณรู้สึกเบื่อกับชีวิตอันวุ่นวาย จนอยากออกมาพักผ่อน ทำให้รู้สึกชีวิตคุณหมุนช้าลงบ้าง สถานที่ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าผ่อนคลาย ชุ่มฉ่ำไปกับธรรมชาติ ทำให้ชีวิตคุณหมุนช้าลงบ้าง ที่เรียกว่า slow life ผมแนะนำที่นี่เลยครับ จังหวัดสมุทรสงคราม ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เวลามาสมุทรสงครามทุกคนก็จะคิดว่าต้องมาตลาดน้ำอัมพวานะครับ แต่ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมไม่มีคนเลย เพราะวันที่มาถ่ายเนี่ยเป็นวันธรรมดานะครับ แล้วถ้าเกิดเรามาวันธรรมดาล่ะครับ เราจะไปเที่ยวไหน วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูที่สมุทรสงครามนะครับว่ามีอะไรน่าเที่ยว มีอะไรน่าดู มีอะไรที่เราควรจะสนใจในวันธรรมดาได้บ้างนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปล่องเรือแม่น้ำแม่กลองกับผมก่อนดีกว่านะครับ ว่าสวยขนาดไหนฮะ
แม่น้ำแม่กลอง เป็นแม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดสมุทรสงคราม มีความยาวทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร สำหรับชาวสมุทรสงคราม แม่น้ำยังคงมีส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของคนที่นี่ เวลาเรามาจังหวัดสมุทรสงคราม จะได้เห็นวิถีชีวิตริมคลองที่เรียบง่ายตลอดสองข้างทาง แล้วตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมร่องเรือมาที่วัดบางกุ้ง เพื่อพบกับ Unseen Thailand จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดบางกุ้งนะครับด้านหลังเราก็จะเป็น หลวงพ่อนินมณีนะครับหรือว่าคนแถวสมุทรสงครามนี่เขาจะเรียกว่าหลวงพ่อดำนะครับ วัดแห่งนี้เป็น Unseen Thailand อีกที่หนึ่งเลยนะครับเพราะว่าโบสถ์เนี่ยจะปกคลุมด้วยต้นไม้ทั้งหมดสี่ชนิดนะครับมีต้นโพนะครับต้นไทรต้นกลางนะครับแล้วก็ต้นไกลนะครับแล้วก็ ถ้าไปดูข้างนอกจะเห็นว่า ต้นไม้เนี่ยปกคลุมโบสถ์ทั้งหลังเลยนะครับเป็นที่สวยงามมากแล้วก็เป็นที่เคารพบูชาของคนสมุทรสงครามมากนะครับใครมาแถวสมุทรสงครามนะครับผมว่า แวะมาไหว้พระเป็นสิริมงคลหน่อยก็ดีนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตไปไหว้พระก่อนนะฮะ ที่นี่คือค่ายบางกุ้งครับ อยู่ไม่ไกลจากตลาดน้ำอัมพวา จุดเด่นคือกำแพง ที่สร้างไว้เป็นอนุสรณ์จากการสู้รบของค่ายทหารเรือ ที่นี่ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ หลังจากเหตุการณ์เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เมื่อปีพศสองพันสามร้อยสิบ โดยที่พระเจ้าเอกทัตได้โปรดให้ยกกองทัพเรือมาตั้งค่ายที่ตำบลบางกุ้ง จึงทำให้สถานที่แห่งนี้ มีสมญานามว่า ค่ายบางกุ้ง อย่างที่รู้กันนะครับว่าแม่น้ำแม่กลองเนี่ยเป็นสายหลักของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับแต่ก็จะมีคลองเล็กๆแบบนี้ครับอีกสามร้อยกว่าคลองที่แบบเลาะๆไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีของมาขายแบบเมื่อกี้เยอะมากเลยฮะ
ผมพาคุณผู้ชม นั่งเลาะคลองเล็กคลองน้อยมาจนถึงตำบลบางนางลี่ เพื่อมาหาพี่สมยศคนนี้แหละครับ เพื่อมาชมวิธีการทำแป้งร่ำเกลือจืดของดีจังหวัดสมุทรสงคราม ที่ทั้งสร้างเงิน สร้างงานให้กับคนในชุมชน และก็ที่สำคัญนะครับ ยังสร้างชื่อเสียงไปไกลถึงต่างประเทศอีกด้วย แป้งร่ำเกลือจืดคืออะไร และมีประโยชน์ยังไง ไปดูกันเลยครับ
นี่ครับ อันนี้ดินสอพอง ไม่ใช่ฮะทุกคนอาจจะคิดว่าดินสอพองนะฮะจริงๆมันคือแป้งร่ำนะครับไม่ใช่แป้งแบบผมนะแป้งร่ำอย่างนี้ไม่ใช่ร่ำรอเรือใช่ไหมพี่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับแป้งอะไร
มันมาจากอะไรครับอันนี้
อันนี้ทำมาจากเกลือจืดครับ
ฮะ
ทำมาจากเกลือจืดครับ
ไม่มันมันไม่ใช่ดินนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
นี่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 เห็นไหมฮะ
ครับ
มันจะเหมือนดินสอพองมากแต่ว่ามันมันต่างจากดินสอพองไงฮะ
อันนี้จะขาว
ขาว
จะมีความขาว
ครับ
แล้วก็มีความเบาหนึ่งต่อสิบ
หนึ่งต่อสิบ
ครับ แล้วก็ดินเนี่ยเขาแค่ขุดเอาหน้าดินขึ้นมา
ฮะ
แล้วก็มากอง อาทำการกองก็หยอดได้เลย
โอ้
ครับแต่แป้งของเราเนี่ยเอามาจากนาเกลือ
เอามาจากนาเกลือ
ครับนาเกลือที่เขาทำนาเกลือเค็มแล้วเนี่ยมันจะมีเกลือเนี่ยมีสามชนิด
อ่าฮะ ครับ
นานาเกลือเนี่ยขั้นแรกเลยก็มีดอกเกลือ
อ่าดอกเกลือ
ครับ ขั้นที่สองก็เป็นเกลือแกงละเกลือแกงก็ประมาณครับเกลือแกงเม็ดใหญ่ๆหน่อย
เกลือแกง ครับผม ครับ
ตัวนี้จะตกผลึกจากเกลือเค็มอีกทีหนึ่ง
ก็คือตัวนี้จะเป็นชนิดที่ลึกที่สุด
ลึกที่สุดครับ
ยากที่สุด อ๋อ
ตกผลึกมาเนี่ยครับก็เอาตัวนี้มาทำทีนี้ตัวนี้มันมีปัญหาสร้างปัญหาให้กับนาเกลือ
ครับ ครับ
ทำให้นาเกลือเขาเนี่ยตื้นเขิน
ก็คือตัวนี้จริงๆแล้วก็คือถ้าถ้าถ้าเป็นภาษาภาษาภาษาคนปกติมันคือสิ่งเหลือใช้อ่ะและยิ่งทำให้แบบผิวหน้าดินของนาเกลือ
ใช่ครับ ตื้นเขิน
ตื้น
นำมาจาก
อ่ะมาจากนาเกลือเสร็จอานาเกลือมาเสร็จครับ
ที่ นาเกลือเนี่ย มันก็จะมีเศษดินเศษห้อยเศษอะไรเนี่ยเราก็ต้องมาผ่านการล้างทำความสะอาดพอสะอาดแล้วมันก็จะ
อ่ะฮะ ครับ อ่ะฮะ อันนี้ล้างยังครับอันนี้ล้างยังอันนี้ล้างแล้วอ่ะฮะ
อันนี้ล้างแล้วสะอาดแล้วปุ๊บก็จะเป็นเม็ดสีน้ำตาลลองชิมด้วยครับ
อันนี้กินได้ไหมฮะ
อ่าลองชิมกินนะกินนะครับ
ชิมเฉยๆ เนี่ย
ชิมเฉยๆมีความจืด ไม่เค็ม
มันคือหินดีๆเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับไม่เค็มครับเนี่ยนะครับเราก็เอามาคั่ว
อ่า
คั่วให้สุก
อ่าฮะ
สายชาวบ้านคือเรียกให้สุก
ให้สุกแล้วไงเขาต้องเคี่ยวอยู่อย่างนี้นานไหมฮะ
ก็เป็นชั่วโมงครับชั่วโมงหนึ่งถึงจะได้เป็นสีขาวแบบนี้ครับ
โดนความร้อนเสร็จ
ครับ
จากดำๆอย่างนี้เป็นชั่วโมงมันจะกลายเป็นสีขาว
ครับ สีขาวครับขาวธรรมชาติเลยเนี่ยอันนี้งานธรรมชาติเลยครับ
อ๋อ อ่ะแล้วไงต่อฮะพอเสร็จกระบวนการนี้
เสร็จกระบวนการนี้เนี่ยมาเป็นขาวแล้วเนี่ยเราก็เอาไปหมักเอ่อ
ครับ หมักอันนี้ใส่ใส่อะไรไปครับหมัก
เอ่อจะมีถังน็อกนะครับ
ถังน็อก
ครับ
ครับ
ถังน็อกห้าร้อยลิตรเราก็หมักไว้
อ๋อ
แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
ครับเช้าเราก็เอามาหยอดอะ
ครับ อือฮึ
ครับ พอหมักเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นโคลนเนื้อโคลนนั่นแหละ
ฮะ มันเหมือนดินสอพองมากอะ ไม่น่าเชื่อมันมาจากเกลือ ขอลองหยอดหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
อันนี้ขายกิโลละ
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาท
ครับ
หนึ่งหนึ่งถาดนี่ประมาณ
สองขีดนะครับ
สองขีดหนึ่งถาด
ครับ
เท่ากับอันเนี้ย ห้าถาดเป็นหนึ่งกิโล
ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะทันขายอะพี่
ไม่ทันขายครับเราก็เริ่มพัฒนา
ฮะ
เริ่มพัฒนาตัวเนี้ยพัฒนาโดยภูมิปัญญาของเราเองเนี่ยก็ใช้เราใช้ตัวเนี้ย
ครับ ครับ
จากปลายแหลมเนี้ยมาทำให้เอาสแตนเลสมาม้วน
อ่ะฮะ นี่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 อันนี้อ่ะพี่
นี่ครับแล้วเราก็มาพัฒนา
นี่ฮะอันนี้ฮะ
นะครับครับ
อันนี้คือ
แม่
สามสิบ
สามสิบสองรูครับ
สามสิบสองรู
ครับ
หนึ่งครั้งหนึ่งขีดเดี๋ยวนี้ก็เท่ากับว่าสิบครั้งก็โลหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อง่ายขึ้นเยอะ
ครับก็พัฒนาขึ้นมา
ทำไมไม่ใช้อันนี้
ก็
อ๋อเวลาชาวต่างชาติมานะครับเขาก็จะมาชอบมาชอบเหมือนวิถีชาวบ้านสมัยก่อนว่า
ต่างชาติมาจะชอบแบบนี้เขาไม่ชอบแบบนี้
เออมันไม่ได้เป็นเครื่องจักรมันเป็นที่ handmade ทำเอง เจ๋งอ่ะ
ตรงอีก
เสร็จแล้ว
อาร์ตอาร์ตเอาไปไหนนะ
อ้าวก็ก็มาตากอะพี่
อ๋อเขาไม่ตากกันแล้วครับเดี๋ยวนี้เขาจะเอามาใส่ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์แล้วครับเพราะตากเนี่ยมันจะช้า
ฮะ
สี่วัน
สี่วัน
ครับ
ครับ
ตากพลังงานแสงอาทิตย์สองวันครับแล้วสะอาดด้วยพลังงานสะอาดครับ
มีเทคโนโลยีด้วยอ่ะเอาไปครับลองมาดูฮะดูไปดูฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วไม่ไม่อยากลองตากอะพี่
อ๋อครับไม่ได้สกปรกครับ
สกปรกใช่ไหมพี่ อ๋อโอเค
ครับมีฝุ่นมีละอองเยอะ
คุณผู้ชมครับ นึกถึง ห้อง steam ห้องซาวน่าอยู่ที่อยู่ในฟิตเนสป่ะฮะ ผมว่าห้องนี้ประมาณห้องนั้นเลย
ครับ
ไม่แปลกเลยที่มันจะแห้งเร็วขนาดนี้
ไปไปงั้นคุยกันข้างนอกเลยครับไม่ไหวร้อน
อ๋อ ข้างนอกดีกว่านะพี่นะ
ครับผม
ไม่งั้นจะเป็นลมเอาฮะไปครับร้อนมาก
ครับ
พลังงานแสงอาทิตย์เวลาเราตากใช่ไหมฮะเวลาเราตากเนี่ย
ครับ
ทั้งฝุ่น
ทั้งฝุ่นขี้นกที่ที่เราคาดไม่ถึงว่ามันบินมาปุ๊บ
ทั้งฝุ่น อ่า
ครับ ครับ
เขาบอกเวลาคนนาเกลือ ฝนตกเนี่ยเริ่มหนึ่งใหม่ อันนี้เหมือนกันไหมฮะแป้งร่ำนี่เหมือนกัน
ใช่ เหมือนกัน เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ครับ
ก็ถ้าสมมุติว่าฝนตกลงมาทุกอย่างนับหนึ่งใหม่
ละลายหมดเลยครับ
ละลายใหม่
ครับ
หน้าฝนทำไม่ได้เลยก็เท่ากับหายรายได้ขาดไปเลย
ครับ
สามสี่ เดือนขาดไปเลย
อ่าครับขาดไปเลย
ก็พอมามีห้องห้องพลังงานแสงอาทิตย์ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ใช่ไหมฮะ
ครับทันกับการส่งออก
อ๋อแล้วปกติเวลาเราเราเราตากที่ แสงอาทิตย์จริงๆนะครับ เราตีเป็นเดือนแล้วกันเดือนหนึ่งได้
สี่ตันครับ
สี่ตัน
ครับ
เยอะมากนะพี่สี่ตัน
ครับครับ
แล้วพอมาเป็นมาเป็นห้องพลังงานแสงอาทิตย์
เราทำได้เดือนละแปดตัน
แปดตัน
ครับเท่าตัว
โอ้โห พลังงานแสงอาทิตย์ได้ทั้งสะอาดแล้วพอสะอาดแล้วแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
ทีนี้แล้วมันก็ต่อยอดละ
ครับ
เอาไปทำผลิตภัณฑ์เพราะคนก็จะเชื่อถือในในการที่ว่าเห็นระบบสะอาดแล้วเนี่ยคนก็จะเชื่อถือ
ครับ ครับ
อุตสาหกรรมก็ลงมาให้การรับรอง
อย่างนี้มีไปจดไหมครับพวกพวกเขาเรียกอะไรมอกมีไหมฮะจด
จดครับมีมีครับ
อย.จดไหมฮะอย.
จดครับ
อร่อยนั่นเองนะฮะไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์กันไหมฮะว่าจากแป้งร่ำไปเป็นอะไรได้บ้าง
ครับ
ครับ ไปไปเลยฮะทางไหนดี
ครับทางนี้นะครับ
นะฮะ อ่ะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่มาจากแป้งร่ำทั้งหมดใช่ไหมฮะทำให้หลายอย่างมากเลยครับ
ใช่ครับ ครับ
และและ เอาเป็นว่าในนี้ตัวไหนขายดีสุดฮะที่แบบมีส่งออกไหมฮะ
มีครับตัวนี้คือวัตถุดิบที่จะส่งออกไป มาเลอิตาลี
อ่าฮะ
ฝรั่งเศส
แล้วนี่อะไรอะฮะ
อันนี้คือตัวแรกเลยที่เราพัฒนาขึ้นมาคือก็เอาตัวเนี้ยทำขายพัฒนากันขึ้นมา
อ๋อนี่คือแพคเกจจิ้งมันเป็นแบบนี้เวลาเราส่งขายนะครับเป็นแบบนี้อืม
ครับตัวแรกครับ ครับ
ประโยชน์มันเยอะมากเลยอะพี่
ครับ ใช้ คุณสมบัติของเขาคือซับปั๊มมัน
อ๋อคือคือคือถ้าสมมุติว่าพอกหน้าคนหน้ามันนี่มันก็จะช่วยการการ
ครับ
ทำให้หน้ามันลดน้อยลงได้
ใช่ครับ
จริงๆผมเป็นคนชอบแบบของพวกนี้มากเลยนะสงสัยจะเสียตังค์อยู่แล้ว สำหรับในตอนหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคนดังแห่งสมุทรสงคราม ที่ใช้ชีวิตทั้งประหยัดเงินประหยัดพลังงาน เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงล่ะครับ ติดตามชมให้ได้นะครับในวันพรุ่งนี้กับรายการ E-Journey ครับ ทางช่อง สาม เอส ดี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ